จะไปเมืองนอกเหรอ
ใช่ครับ
ไปเลย
เธอจะไปประเทศอะไรฉันไม่เห็นจะรู้เลย
ก็เดี๋ยวจะไป
ก็จะไป
ไปต่างประเทศนิดหน่อย
นี่เรื่องจริงๆป่ะเนี่ย
ใช่ใช่ไปถ่ายงานนิด
โฆษณา
ใช่ประมาณนั้น
อันล่ะ นี่แปลได้เงินด้วยอุ้ย
แม่แม่นว่ะ
แม่นจริงว่ะเฮ้ย
ไหนๆอาจารย์จะมาออกรายการโต๊ะหนูแหม่มแล้วอะมันก็เหมือนลองของนิดนึงอะอยากลองไงเราก็ส่งวันเดือนปีเกิดเนาะของทีมงานไปให้ เราก็เช็คบอกอาจารย์ลองเช็คคนนี้ดูซิเป็นยังไงอะไรเงี้ยคุณผู้ชมค่ะเราตกใจอาจารย์เราตกใจ
ที่ทักเขาไปเต็มๆเนี่ยคือ ทักเขาเรื่องพยันที่ห่อสายสิญจน์อยู่ว่าอยู่ในบ้านไหมถามเขา เพราะว่าในจิตมันเห็นขึ้นมาเรื่องของเปลวไฟแล้วก็มีพยันเนี่ยปลิวคิดว่าคงเป็นเรื่องที่ไม่ดีละ ก็ถามน้องว่ามีหรือเปล่า
ผ้ายันสีเหลืองอันนี้คือรูปที่ทีมงานเราขออนุญาตน้องมานี่เลยนะคะเป็นผ้ายันสีเหลืองแล้วน้องก็บอกว่าหาอยู่ตั้งหลายวันพอไปหาก็เจอเป็นผ้ายันสีเหลืองแบบนี้